สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะกับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ยังอยู่เรื่องนี้อยู่นะคะ แต่หัวข้อต่อไปคือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ถ้าจำนวนหลักที่ต่างกันจะเปรียบเทียบได้ง่ายมากใช่ไหมคะ หลักไหนที่เออจำนวนไหนที่หลักเยอะกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่าโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยใช้ยังไงนะคะ บางคนสับสน มีข้อควรจำมีข้อให้จำก็คือ ตัวที่อ้าปากนี่แหละค่ะ คุณครูเรียกว่าอ้าเนาะ มันจะอ้าไปหาตัวที่มากกว่าเสมอ โดยเปรียบเทียบจากหลักข้างหน้านะคะ ยึดข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ตัวหน้าสุดเป็นหลัก อย่างเช่น ข้อนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้า มีอยู่ห้าหลักใช่ไหมคะ กับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อันนี้มีอยู่หกหลัก หลักต่างกันแบบนี้ ค่าไหนที่มีหลักเยอะจะต้องมากกว่าอยู่แล้ว และเครื่องหมายมากกว่าจะหันแบบนี้นะคะ อ้าปากแบบนี้ไปทางเลขที่มากเสมอค่ะ เราดูข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ว่าเปรียบเทียบกับตัวไหน อ่ะ ตัวหน้าเปรียบเทียบกับตัวหลัง หนึ่งหมื่นต้องน้อยกว่า หนึ่งแสนอยู่แล้วค่ะ ตัวที่น้อยคุณครูจะอธิบายว่า ให้หันก้นเลย หันก้นใส่ตัวที่น้อยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงน้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะ อ่ะ อันนี้ลองทำไปพร้อมกัน เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ในข้อนี้หลักเท่ากันเลย มีอยู่สี่หลักนะคะ คือหลักพัน มาดูตัวแรกค่ะ เก้า อยู่ในหลักพัน เท่ากับ เก้าพัน เจ็ด อยู่ในหลักพัน เท่ากับ เจ็ดพัน เก้า ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ นะคะ ดูข้างหน้านี้นะ ดูตัวข้างหน้านะคะ ฉะนั้นเครื่องหมายจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ มากกว่า มากกว่าเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วค่ะ อ้าปากใส่ตัวที่มากค่ะ ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ นี่ค่ะ แบบนี้นะ อ้าปากใส่ตัวนี้ อ่า ต่อไปค่ะ ดูตัวข้างหน้า ข้างหน้าเป็นหลักนะคะ แปดร้อยหกสิบ กับ หกร้อยแปดสิบ ค่ะ หลักเท่ากันเลย แค่สามหลัก ดูตัวแรกค่ะ แปด อยู่ในหลักร้อยเท่ากับ แปดร้อย หก อยู่ในหลักร้อยเท่ากับ หกร้อย ฉะนั้น แปดร้อย ต้องมากกว่าค่ะ เครื่องหมายหันไปทางไหนคะ หันหาตัวที่มากค่ะ ตัวข้างหน้าตรงนี้เนาะ นี่ ได้แบบนี้ ข้อต่อไปค่ะสามหลักเท่ากันเลยหกร้อย กับแปดร้อย อันนี้เรายังไม่ได้ไปดูหลักหน่วยกับสิบ หน่วยกับสิบข้างหลังนะ เราดูหลักแรกเลยถ้าตัวเลข ต่างกันแบบนี้เปรียบเทียบได้ง่ายมากค่ะ นะคะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะหกร้อยต้องน้อยกว่าแปดร้อยอยู่แล้วค่ะหันก้นให้ตัวนี้เลยตัวข้างหน้า เอาข้างหน้ามาเปรียบเทียบนะคะเอาข้างหน้ามาเปรียบกับตัวหลังนะ อ่าข้อต่อไปจงเขียนอันนี้เป็นวงกลมนะคะ วงกลม ล้อมรอบจำนวนที่มีค่ามากกว่าในแต่ละข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง สี่หลักเท่ากันสี่หลักเท่ากันค่ะมาดูหลักแรก สองพัน หลักสองก็ สองพัน มันเท่ากันอยู่ใช่ไหมคะไปดูหลักร้อยค่ะแปดร้อยเท่ากันอีกค่ะหลักที่สองคือหลักร้อย มาดูหลักสิบค่ะหลักถัดมาอันนี้มีแค่หนึ่งสิบ ส่วนอันหลังมีสองสิบใช่ไหมคะสองสิบก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วค่ะก็วงกลม อ่าเดี๋ยวจากโจทย์ให้วงกลมแต่คุณครูอยากให้ใส่เครื่องหมายมากกว่าเนาะมากกว่าน้อยกว่าดีกว่าเดี๋ยวเขียนให้ดูเนาะ จงเขียนเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่า นะคะมาดูข้อนี้จะต้องใส่อะไร ดูตัวข้างหน้านะคะ เลขหลักข้างหน้านี่มีค่าน้อยใช่ไหมน้อยคุณครูบอกให้หัน ก้นใส่ <laughs> ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เออ ข้อนี้ตอบน้อยนะคะอ่ะทั้งวงกลมด้วยทั้งใส่เครื่องหมายด้วยลองสิคะจะสับสนไหม อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก กับ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ดูหลักแรกหลักพันนะคะ เก้าพัน เท่ากันเลย มันเท่ากันก็ขยับมาดูหลักที่สองค่ะคือหลักร้อย ก็ยังเป็นเจ็ดร้อยเท่ากันอีกมาดูหลักถัดมาค่ะหลักสิบข้างหน้าเป็นห้าข้างหลังเป็นหกสิบใช่ไหมข้างหน้าเป็นห้าสิบ ห้าต้องน้อยกว่าอยู่แล้ว น้อยกว่าก็ต้องหันก้นใส่ตัวน้อยไปเลยนะคะแบบนี้ อ่ะข้อนี้ฝากเป็น การบ้านเลยแล้วกันเป็นการบ้านนะคะหน้านี้นะคะ ส่งได้ทั้งในกลุ่มแล้วก็ไลน์ส่วนตัวนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ใส่ใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเคค่ะสวัสดีค่ะ